มาที่ความสนุกสนานคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าละครเมื่อวานนี้ ดอกหญ้าป่าคอนกรีต สนุกมากวันนี้ใช่วันนี้ก็เลยต้องเอานักแสดงนำนะคะ
สนุกมาก
มาคุยกันตูมตามและลำเพลินค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอย่างเป็นทางการรู้สึกยังไงบ้างที่ออกอากาศไปตอนแรกเรตติ้ง
สวัสดีอีกครั้งค่ะ สุด
ตกใจ
5 เลยนะคุณ
<laughs> ตกใจและดีใจมากดีใจมากๆ เพราะว่าพวกเราทำงานกันอย่างตั้งใจอะเนาะแล้วทีนี้ก็แน่นอนครับละครทุกเรื่องคาดหวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับแบบ ความสนุกสนานไปแล้วก็ได้ชมแล้วก็แบบทำให้เรตติ้งมันขึ้นขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ย
สนุกแล้วพวกคุณเองก็ไปดูกันตอนแรกที่กองเพราะว่ายังถ่ายกันอยู่
ใช่ครับน้องลำ
ฮะ
เมื่อวานบุกไป
เพลินอยู่ผมไม่อยู่
คุณเลิกคุณอยู่กันถึงกี่โมงอ่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้บุกไปออกมาก็บ่ายๆแล้วนะ
ผมอยู่ถึง3 ทุ่มเลยครับ
อุ้ยลำเพลินคุณรู้สึกไงบ้างที่คุณดูจนถึง3
โอ้โห
ทุ่มคุณเห็นคุณออกมาแค่บอกผมจะเอา
ไม่ได้ดู
demo ไปส่งครูเพลงผมจะเอา demo คุณออกมาเยอะมากเลยนะ
ออกมาหน่อยเนาะหน่อยเนาะ
คือ มันเป็นเรื่องที่ตลกมากเลยนะ <laughs> จากเนี้ยคือออกมาตอนแรกโป๊ะเลยโป๊ะแตกเลยแล้วผมก็
โป๊แตกเลยนะ
ยอมรับไปซื่อๆเลยว่า
ยอมรับไปซึ่งหน้าผมก็ต้องขอโทษผู้กำกับด้วยนะฮะ
หลายคนยังงงอยู่นะหลาย
ทำไม
แล้วก็
คนยังงงอยู่นะ
หลายคนยังตามไม่ทันเรื่องนี้นะจริงๆ
ยังตามไม่ทันเท่า
เดี๋ยวให้ลำเพลินเล่าแล้วเดี๋ยวไปย้อนดูในแอปoneD จะเห็นชัดๆเอ้าว่ามา
จะค่ะ ยังไง
คือ <laughs> จังหวะที่ออกมาก็จังหวะแรกก็สวัสดีครับน้าสมพงศ์ก็คือครูแอนนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับน้าสมพงศ์ผมจะเอา demo ไปส่งครูครับแล้วน้าสมพงศ์ก็บอกเออโชคดีนะโชคดีนะครับครับน้ายังไงก็ขับรถดีนะครับไปก่อนนะครับลุง
นะแล้วก็ไปลุง
ลุง อยากรู้ไปดูใน oneD
ได้ จริงผมโอ้โห
ไปดู
อาจจะสื่อให้เห็นว่าเราญาติเยอะเรียกผิดเรียกถูกเลย
ใช่ ก็มีสับสนกันบ้างเรื่องพวกนี้
ใช่
ชีวิตจริงไงละครชีวิตจริงไง
ใช่
เออ
อุ้ยพวกคุณแล้วจะบอกว่าเมื่อวานเนี้ยที่ไปบุกมานะคุณผู้ชมเป็นกองที่สนุกจริงๆแล้วหันไปทางไหนคือมีแต่คนร้องเพลงได้หมดเลยอ่ะ
อ้าวนักร้องเกือบหมดเลยแล้วนักร้องแต่ละท่านนี่ไม่ธรรมดา
เออก็จริง ก็จริงก็จริง
ใช
เออ
เมื่อวานนี้ในรายการเราก็เห็นแล้วพี่ไม้นี่ร้องสดให้ดู
่
ใช่ครับ
พี่เมื่อวานพี่ไม้ร้องนะแล้วก็อะไรนะตูมตาม
นะ ไข่มุก
แล้วก็ไข่มุกใช่
ไข่มุก เราอ่ะ
สักหน่อยไหมล่ะเราอะ
ร้องเพลงไหม
ร้องเพลงเลยป่ะร้องเพลงได้ป่ะ
เอากีตาร์หน่อยไหมเอากีตาร์หน่อยไหม
เฮ้ยมาสั่งได้เลยเหรอ
เอ้ยเอาได้ดิเอาดิ
เอ้ยไหนเรียกกีตาร์สิ
เรียกกีตาร์ไงเรียก
มาดิ
ตูมตาม
กีตาร์ไง
กีตาร์ คุณก็ไม่ร้อยผมเรียกเลยโอ้โห
โอ้โหเอาซะหน่อย
คุณน่ะรีบหยิบจังเลย
อ๋อรีบเหรอ
คนอะไรไม่รู้ทำเวลาเหลือเกิน
เอ้ยเวลาน้อยเวลาน้อย
เวลานั้นเราร้องเพลงที่มันเข้ากับละครของเราดีกว่า
ครับ
เพลงของพี่ไมค์ ภิรมย์พรครับ
ครับ
โอ้ยอ่ะ
ละครชีวิตฮะครับผม
นี่มา
จะเล่นถูกไหมเนี่ย จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิต หนัก จากพ่อแม่มา ขอพาคนไม่รู้จัก จากคน ที่รัก จำลามาหางานทำ อาบเหงื่อต่างน้ำพร่ำอยู่กับงาน
เริ่มมองมาทางนี้แสดงว่ามีอะไร
ขยันทุกวันด้วยความ
แสดงว่าต้องมีอะไร
เหมือนส่งอะไรบางอย่าง
รู้ต่ำ
พี่ตูมตามไม่ช่วยเลยเหรอ
คือผมต้องร้องช่วยใช่ไหม
เออลองดูมา
เดี๋ยว
เหนื่อยยากเท่าใด
เหมือนเขาส่ง
ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำ แต่มันต้องช้ำทำมาหาได้ไม่พอ พี่ตูมตามช่วยหน่อย
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของวันบันเทิง
ยัง
หมดแร
ให้เขาร้องก่อน
งอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน
นี่
สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ
โอ้ ว้าว
ตกงานบ่อยครั้ง เงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว
โอ้ดีอ่ะโอ้เลยไม่คือต้องบอกอย่างนี้นะ
เอ๊ สุดยอด
เลือกเพลงมาดีมากมันเหมาะกับละครด้วยแล้วมันเหมาะกับ
ดีมาก
ใช่
ใช่
ชีวิตจริงด้วยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยลำเพลินเองก็บอกว่าเรื่องราวของละครเนี่ยมันเหมือนกับชีวิตจริงของคุณด้วยจริงป่ะ
อืม
จริงครับเพราะว่า
เหมือนยังไง
ผมเรียกเลยว่าละครเรื่องนี้เป็นละครชีวิตครับ
เออ
ใช่
ไม่ใช่แค่ของผมคนเดียวของอาจจะเป็นของทั้งพี่ตูมตามด้วยของทุกคนเลยมันเป็นละครที่สื่อให้เห็นเรื่องลูกอีสานเขามาเฮ็ดงานครับมันเป็นเรื่องที่แบบ
เออ เนอะ
ทำให้ผมอินกับละครเรื่องนี้มากครับ
ดีจริงๆแล้วตูมตามเองอ่ะ
เออ ครับ
ครับ
นอกจากแบบว่าเราก็เป็นความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเข้ามาทำงานในเมืองกรุงแต่พอการทำงานของคุณอ่ะ
ฮะ
มันเป็นการทำงานที่สีเทาสีเทา
ทรงอย่างแบดมาก
แล้วลุคคุณเลยมาแบบโอ้โหเท่ๆเลยอ่ะเรื่องเนี้ย
เออเปิดตัวอย่างเท่เลยอ่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าคนที่สู้ชีวิตคนที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพหลายคน
ครับ
บางคนชนะครับชนะกับการสู้ชีวิตแต่บางคนก็พ่ายแพ้
เออ
คนที่พ่ายแพ้บางครั้งก็อาจจะปรับเปลี่ยนจากกายคนที่เป็นคนดีตั้งใจมาดีแต่พ่ายแพ้ให้กับอธรรมพ่ายแพ้ให้กับความไม่ดีแล้วก็หลุดไปอยู่ในโลกแบบนั้นครับ
โอ้โหนี่เดี๋ยวขอโทษนะตั้งแต่คุณกำลังจะเป็นพ่อคนเนี่ยพูดคุณคมกริบเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้
อุ้ยสะเทือนอ่ะ อุ้ยสะเทือนไม่
ไม่
เออ
แต่สิ่งที่
ได้ครับเดี๋ยวลูกมาย้อนดู
เดี๋ยวลูกย้อนดูนึกว่าพ่อเลวจริงไม่ใช่นะลูกการแสดง
เฮ้ย
แล้วก็
อุ้ยไม่แต่ว่าสิ่งที่คุณพูดนี่คือจริงนะมันทำให้คิดถึง
เออจริง
ครับ
อีกแง่หนึ่งจริงๆว่าอย่างในเรื่องอ่ะมันมีคนที่ไปกู้ยืมเงิน
ครับ
แล้วสุดท้ายโดนโกงโดนอะไรอย่าง
ใช่
ครับ
เงี้ยเนาะแต่มันก็มีอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าสู้กับความดีไม่ได้
ครับ
ใช่ครับ
เลยต้องทำอาชีพแบบ
ก็มาทรงอย่างแบด
พ่ายแพ้
นี้ใช
เลย
ใช่ครับ
่
แต่เดี๋ยวจิตใจลึกๆเขาก็ดูเป็นคนดีนะต่อให้มาทรงอย่างแบดอ่ะ
ครับผม ก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยครับเพราะว่าอย่างหนึ่งคือมันยังมีความดีความงามในใจทุกๆคนแหละผมว่าคนที่ไม่ดีทุกวันนี้คนที่คิดว่าทำตัวเองในฝั่งที่ไม่ดีอยู่เนี่ย ก็อยากจะกลับมาเป็นคนดี แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยล้าเกินไป มันอาจจะยากเกินไปที่จะกลับมาเป็นคนดีได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้คนกลับมาเป็นคนดีได้คือกำลังใจ เพราะฉะนั้นละครเรื่องนี้ก็อยากจะได้กำลังใจเหมือนกันครับผม
โอ้โห
เอ้ยวันแรกคุณก็ได้เยอะแล้วนะกำลังใจ
5 เลยนะวันแรกอ่ะ
แต่เอาอีก
เพื่อที่พวกเราจะกลายเป็นคนดี
ครับผม
อ้าวไม่ใช่เราเป็นคนดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตอนนี้มันเป็นยังไงลำเพลิน
ใช่ครับ
อยู่ในละครพูดถึงละครนะพูดถึงละคร
อ๋อใจหายหมด
โอ้ ทรงอย่างแบดจริงๆเปิดตัวมาแต่ดำเนินเรื่องเร็วมากแค่ตอนแรกคุณก็ไม่ถูกจะทากับนางเอกซะแล้วเปิดมาเหมือนจะช่วยเขาแต่ก็ไปว่าเขาอีก
ครับผม ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะว่าเราอยู่กันคนละโลกคนละฝั่ง แล้วทีนี้คือเราก็มองมุมของชีวิตจริงในกรุงเทพในกรุงเทพมหานครเนี่ยคือมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นนะฮะเราอยู่ท่ามกลางความไม่ดีความแบบข่มเหงกันไปกันมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาจากต่างจังหวัดใหม่ๆ ส่วนใหญ่ก็จะซื่อไงครับ ก็จะมองโลกแบบ
ค่ะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยอยากช่วยใครอยากหวังดีกับใครก็ทำ
เออช่วยเหลือ
จริงแต่ผมชอบประโยคที่นางเอกพูดเนาะคนอีสานด้วยกันน่าจะช่วยเหลือกันไม่น่าจะมาเอาเปรียบกันทุกคนก็มาหาแรงงานทั้งนั้นมาหาเงินทั้งนั้น
อืม ครับ ครับ
ใช่แต่เดี๋ยวนางเอกก็จะได้เรียนรู้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวก็จะได้เรียนรู้ครับ คือจริง
โอ้
ๆ แล้วเราไม่ได้ต้องการจะไปต่อว่าอะไรเขาหรอกครับ แต่เราแค่รู้สึกว่าเป็นห่วงลึกๆแหละฮะ
ยังโลกสวยอยู่
ใช่ครับอยากให้เขามีภูมิต้านทานครับ
เออนะคะ มีภูมิต้านทานตอนนี้เขาก็มีภูมิต้านทานเพราะว่าคุณไปแกล้งเขาบ่อยมากนะ
อืม
ครับ
เบื้องหลัง
เฮ้ย
คอเคสเลยทีเดียว
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับผม
นี่แต่ ไม่เกี่ยวเนาะอีกหนึ่งตัวละครค่ะที่พวกคุณเองก็ดีใจมากที่ได้ทำงานร่วมกับเขาก็คือพี่ไมค์ภิรมย์พรใช่
ไม่เกี่ยว ครับ อ๋อใช่ครับ
โอ้
ไหมอ่ะอย่างลำเพลินเป็นไงทำงานกับพี่ไมค์
ไอดอลเลยครับคือนี่เป็นเรื่องที่สองแล้วครับเรื่องที่สองที่ได้ร่วมเล่นกับพี่ไมค์ครับยิ่งเห็น ฉากคือเรื่องที่แล้วเนี่ยคือเล่นด้วยกันคือเห็นพี่ไมค์แค่แบบ feel ผิวเผินครับแต่เรื่องนี้ผมสัมผัสถึงความเป็นพ่อ
ครับ
คือมันออกมาจากแววตาท่าทางที่พี่ไมค์แสดงออกอะแล้วผมอยู่ด้วยเกือบทุกบริบทเลยที่เขาอยู่กับพ่อ
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าโอ้โหพี่ไมค์ แสดงออกได้แบบทำให้เราเชื่อขนาดเรายังเชื่อผมคิดว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ต้องเชื่อในสิ่งที่พี่ไมค์แสดงออกมาเพราะว่ามัน
เนาะ ใช่
อืมอืม
เป็นจิตวิญญาณของคนเป็นพ่อออกมาแสดงจริงๆ
เนาะ
อืม
ใช่
ยอด
นี่ถ้าเปลี่ยนเสื้อยืดข้างในเป็นสีขาวนะเปลี่ยนทรงผมหน่อยคุณก็ลูกเลยนะเนี่ย
ครับครับ ทำไมฮะ
เออพี่ไมค์
ลูกเลยเนี่ย
มีสร้อยพระเยอะ
ถึงแม้เมื่อคืนจะยังไม่ได้โผล่มาในละครแต่โผล่มาในแซ่บไหมนะคะ
แซ่บไหม
ได้ครับ
นะคะ
ครับผมครับผม
เออแล้วอย่างตูมตามล่ะคะ
ครับ ครับกับพี่ไม้ใช่ไหมฮะกับพี่ไม้นี่ต้องบอกงี้ครับ ถ้าเล่าในฐานะของตัวละครเนี่ย ตัวละครมันคือเด็กไร้บ้านครับ คือคนที่ไม่มีบ้าน คนที่ไม่เข้าใจคำว่าบ้าน พ่อแม่ครอบครัวคืออะไร อยู่ดีๆได้เจอพี่ไม้ครับในเรื่อง แล้วอย่างหนึ่งคือพี่ไม้เนี่ยก็เลยกลายมาเป็นเหมือนบ้านของเขา เพราะฉะนั้นพี่ไม้เป็นเหมือน
อ๋อ
safe zone ของคน bad bad คนหนึ่งครับ พี่ไม้เป็นเหมือนคนที่คอยชี้ทางให้ถูกต้องมาเสมอครับ
คุณคมมากตั้งแต่คุณเป็นพ่อคน
จริงไหมครับเนี่ย
วิดีอ่ะ
จริงๆอ่ะ
อันนี้มาจากละครที่เราก็กลั่นกรองออกมาเป็นคำพูดที่มันเข้าใจง่ายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจถึงตัวละครแต่ละ
มันเหมือน
อัน
ตัวครับ
เด็กไร้บ้านเนาะ
นี้ละครใช่ไหมไม่ใช่ชีวิตจริงใช่ไหม
ตัวละครครับ
อ๋อโอเค
แต่ละครเรื่องนี้เล่าจากชีวิตจริงครับ
อ่า
มันเลยทำให้ทุกคำพูดทุก message ที่เราจะต้องการจะสื่อสารกับคนดูเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย ๆ เลยครับ
แล้วจะมีจุดที่ทำให้คุณจากแบดกลับมาเป็นแบบ
ถ้าถามตัวละครตัวละครก็จะบอกว่า ผมอยากเป็นคนดี
ไม่รู้
ผมอยากเป็นคนดีช่วยผมหน่อย
ให้กำลังใจกัน
นี
ให้กำลังใจ
เยอะๆ
่
ผมหน่อยครับครับผม
มาฝากทุกคนให้เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยมาลูกอ่ะ
ครับ
ครับ
ฝาก
ลำเพลินเลยครับ
อีสานได้อีสานได้
ขอฝากกันละครนะครับดอกหญ้าป่าคอนกรีตนะครับ ทุก1 ทุ่มตรงช่องวัน31ด้วยครับฝากหลายๆนำด้วยครับขอบคุณ
อ่ะสักหน่อยตูมตามครับเชิญครับ
ครับผมก็ เว้าอีสานน้ำแน่ได้บ่ครับผม
ครับเราเลยครับ
ได้เลยครับ
ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือว่าคนแรงงานคนที่เข้ามาสู้งานเข้ามาตามหาฝันไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เจอกับเรื่องราวร้ายแรงแค่ไหนหรือรู้สึกว่าตัวเองกำลังแพ้พ่ายแต่อย่าไปท้อใจนะครับพวกผมขอเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับละครดอกหญ้าป่าคอนกรีตขอเป็นหนึ่งกำลังใจเล็กๆให้กับทุกๆคนได้สู้ไปเพื่อว่าวันหนึ่งฝันของเราถึงแม้มันจะไม่สำเร็จแต่อย่างน้อยเราจะได้รู้ตัวว่าเรายังมีครอบครัวเรายังมีคนที่รออยู่ที่บ้านอย่าให้ฝันนั้นมันใช้เวลานานจนเกินที่วันหนึ่งไม่เหลือใครร่วมยินดีกับความฝันของเรานะครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีสตินะครับแล้วก็ดูดอกหญ้าป่าคอนกรีตจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงทางช่องวัน31นะครับ
โอ้
นี
ขอบคุณมากๆครับตูมตามนะครับลำเพลินครับผมครับ
่ ค่ะตูมตามและลำเพลินค่ะขอบคุณค่ะ